นักเรียนวันนี้ครูมีอะไรจะเล่าให้ฟัง ในหลวงของเรา ท่านทรงเป็นมากยิ่งกว่าพระมหากษัตริย์ เพราะทรงเป็นพ่อ และทรงเป็นมากยิ่งกว่าพ่อ เพราะทรงให้มากกว่าชีวิต หากว่าประเทศไทย เปรียบเสมือนต้นไม้ พ่อของเรา ก็ทรงห่วงใยรักษาบำรุง ด้วยน้ำจากพระทัย จนต้นไม้โตใหญ่ ตลอดเวลา ระยะเวลา ต้นไม้ของพ่อต้นนี้ จะช่วยรักษาให้ยิ่งใหญ่ และยังเติบโตตลอดไป นับพันปีหมื่นปี เรามาร้องเพลงด้วยกัน นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา คือวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้ให้พวกเรา ทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำลงไป เพื่อให้พี่ออกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา โย่วันโยไทย ผ่านมาแล้ว50 ปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อเป็นร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ในคอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างใหญ่ แต่เหมือนว่าหัวใจพ่อกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ อ้าว ไม่ใช่ไม่ใช่ อ้าวจากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ อันนี้อัศนีครับ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเหงื่อเราจะเทไป เอาเสียงเพี้ยนไหม ต้นไม้ให้พ่อยังงดงามครับพี่น้องดูแลกันนะครับต้นไม้ของพวกเรา แต่เพลงนี้เพราะจริงๆครับ เชื่อว่าทุกคนต้องได้ยินอยู่แล้วแหละหลังข่าวบ้างอะไรนะช่วงนั้น จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานให้ติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเหงื่อเราจะเทไป จากหัวใจ เราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยัง งดงาม สาธุฟังหนึ่งหัวเนาะ พี่น้องครับ